ก่อนอื่นแอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน โดยนะครับก่อนอื่นแอดมินจะพามาดูในด้านของกรมชลประทานที่ออกมาประกาศแจ้งเตือนฝนตกหนักบริเวณภาคใต้สุดสัปดาห์นี้ หลังจากทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดการณ์ปริมาณฝนที่จะตกหนักรวมถึงตกหนักมากในหลายพื้นที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน ด้านศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่บริเวณภาคใต้ กองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมดินถล่มในหลายจังหวัดบริเวณภาคใต้ ด้านนายประพิษจันมา อธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า ด้านศูนย์บริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่ภาคใต้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ประเมินและวิเคราะห์สถานการณ์น้ำจากฝนคาดการณ์วันแมปของกรมอุตุนิยมวิทยาและสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนร่วมกับคณะทำงานอำนวยการบริหารจัดการน้ำส่วนหน้าในพื้นที่เสี่ยงอุทกภัยภาคใต้พบว่ามีพื้นที่เสี่ยงที่ยังคงมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องจึงขอให้เฝ้าระวังน้ำหลากดินถล่มในพื้นที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน โดยนะครับในพื้นที่จังหวัดดังต่อไปนี้เป็นจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง ตรัง ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และขนาดกลางที่มีปริมาณน้ำมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น และเสี่ยงน้ำล้น อาจจะส่งผลกระทบ ต่อพื้นที่ด้านท้ายอ่างเก็บน้ำ ในส่วนของบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี กระบี่ ระนอง ภูเก็ต ตรัง และนราธิวาส ให้เฝ้าระวังระดับน้ำล้นตลิ่ง เข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำ บริเวณปากอ่าว จากระดับน้ำทะเล หนุนสูงกว่าปกติ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เมตร ด้านนายประพิษจันมาได้สั่งการให้โครงการชลประทานในพื้นที่ภาคใต้เฝ้าระวังและติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีปริมาณฝนตกสะสม น้ำท่วมซ้ำซาก พร้อมปรับแผนบริหารจัดการน้ำในแหล่งน้ำให้เหมาะสมและสอดคล้องกับสถานการณ์ เพื่อวางแผนบริหารจัดการน้ำในเขื่อนระบายน้ำและประตูระบายน้ำเพื่อพร่องน้ำและเร่งระบายน้ำในอ่างเก็บน้ำ ลำน้ำ แม่น้ำ ให้สอดคล้องกับการขึ้นลงของระดับน้ำทะเล รวมทั้งใช้พื้นที่ลุ่มต่ำเป็นแก้มลิงหน่วงน้ำและรองรับน้ำหลาก การตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคารและระบบชลประทานทุกแห่ง กำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อรองรับน้ำหลาก ป้องกันน้ำท่วมอย่างมีประสิทธิภาพ ได้มีการจัดเตรียมเครื่องจักรเครื่องมือในพื้นที่ภาคใต้ ได้แก่เครื่องสูบน้ำ สามร้อยห้าสิบ เครื่อง เครื่องผลักดันน้ำ สี่ร้อยสี่สิบ เครื่อง และอื่นๆนะครับ รวมแล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า หน่วย ประจำพื้นที่เสี่ยงต่างๆ พร้อมปฏิบัติงานได้ทันที หากเกิดเหตุการณ์ขึ้น รวมไปถึงพร้อมด้วยระบบสื่อสารสำรอง ให้สามารถเข้าช่วยเหลือได้ และบรรเทาผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็ว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมชลประทาน ต่อไปจะเป็นการพยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคใต้ทางตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะดังกล่าวเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก บางพื้นที่บริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และปริมาณฝนสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทย จะมีกำลังปานกลาง โดยทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนชาวเรือบริเวณอ่าวไทย ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง สำหรับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น กำลังค่อนข้างแรง ยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศเย็น มีลมกระโชกแรง ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณดังกล่าว ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไว้ด้วยนะครับ สำหรับบริเวณภาคเหนือ พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า จะมีอากาศเย็นนะครับ รวมถึงจะมีฝนเล็กน้อยในบางพื้นที่ อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศเย็น จะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางนะครับ ในวันนี้จะมีอากาศเย็น จะมีลมกระโชกแรง โดยนะครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็น ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกหนักบริเวณระนอง พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส สูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ จะมีอากาศเย็น จะมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส สูงสุด สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก สภาพอากาศเย็นกันไหม สภาพอากาศเป็นไงกันบ้าง บริเวณพื้นที่ไหนยังคงมีอากาศเย็น บริเวณพื้นที่ไหนมีลมกระโชกแรง หรือบริเวณพื้นที่ไหนมีอากาศหนาว หรือบริเวณภาคใต้นะครับ บริเวณพื้นที่ไหนยังคงมีฝนตกฟ้าคะนองกันอย่างต่อเนื่อง บริเวณพื้นที่ไหนฝนฟ้าคะนองเริ่มลดลงแล้วบ้าง ก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร